ชัดหรือยังเนี่ย
ชัดเลย จุกรู
เวลาขับรถขึ้นที่สูงๆแบบเนี้ยหูอื้อเปล่า
หูไม่อื้อส่วนหูตึง
ที่มันขับรถเล่นแบบนี้ชอบไหม
ชอบจริงๆเหรอ
อ่ะคือผมอ่ะรู้นะว่าน้องอ่ะเขารู้ว่าผมคิดอะไร
อืมทั้งสองคนเลยเหรอ
บอกแล้วไงพี่ไม่เข้าใจหรอก อี บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆ
ฉันว่า เผลอๆพวกเราคิดกันไปเองว่าว่าว่าเขาอะไรกับพวกเราทั้งคู่อ่ะ ก็ฉันบอกแล้ว บอกตอนไหน แกยังดี ฉันน่ะออกตัวแรงมากด้วย โคตรอายเลยตอนเนี้ย
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้